รายงานตัวหน่อยที่ทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเหนือธรณีเพชรประชาชื่นครับ
วันนี้เจอคู่ปรับเก่าอีกรอบนึงนะ
ใช่ครับ
วันนี้เป็นไงกี่กิโล
สี่สี่ครับ
รอบที่แล้วก็สี่สี่นะ
ครับ
วันนี้เป็นไงเหยียบตาชั่งรอบแรก
สี่สี่จุดสามครับเกินมาสามขีดครับ
ซ้อมอยู่ไหน
ชอห้าพยัคฆ์ครับ
โอ้ยครูบังครูซ้อมเพียบเลยนี่
ใช่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สี่สิบเก้าครับ สิบสี่ครับ
เราเป็นมวยไงมวยเข่าหรือฝีมือ
เขาครับ
คู่ต่อสู้ก็น่าจะเหมือนกัน
ครับ
ใครสูงกว่า
คู่เครื่องเขาสูงกว่าครับ
เขาลอยกว่าแต่รถด้านหน้าจะได้หนากว่านะ
ครับ ครับ
อ่าน้ำหนักปล่อยๆทีเท่าไหร่
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดผลงานสามไฟหลังเป็นไงบ้าง
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
อ่าล่าสุดเป็นไงแพ้ชนะใคร
ชนะพลหัสเล็กครับ
ที่ไหนที่นี่ที่นี่เหรอวันนั้นเท่าไหร่สี่สี่ป่ะ
ที่นี่ครับ ครับ สิบสี่ครับ
วันนี้ร่างกงร่างกายไม่มีปัญหา
เต็มร้อยครับไม่มีปัญหา
คุมไหมเนี่ยคุมกี่โลได้
คมสามกิโลครับ
สามกิโลชกมวยมาถ้ากี่ครั้งละ
หกสิบครั้งครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ทั่วประเทศ
ฝากแฟนครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับจะเอาชัยชนะให้ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับจงใจโชคดีครับ แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรกิติเฟียปทุมครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
สี่สี่ครับ
สี่สี่วันนี้เจอกันเหนือธรณีนะ
ครับ
เราเคยชกเขาไหม
เคยแล้วครับ
กี่ครั้ง
สองครั้งครับ
เป็นไงสองครั้งเนี่ย
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับ
อ๋อเจ้าเจ้ากันไปสี่สิบกิโลหมดเลยเหรอ
ครับ
รอบที่แล้วก็สี่สิบอ่ะ
รอบที่แล้วสี่สี่ครับ
โรนี้เท่าไหร่
สี่สี่ครับ
สี่สี่เหมือนกันนะเมื่อเช้ามาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ก็เกินจุดหนึ่งครับ
เกินอยู่จุดหนึ่งเวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่ไม่โหลดเกินไปหรือว่ามันพอดีไม่ตึง
พอดีครับ
พอดีนะคุมมากี่โลได้
ห้าโลครับ
ห้าโลนี้ก็ถือว่าพอสมควรนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
สี่เก้าครับ
ปีนี้อายุ
สิบหกครับ
ซ้อมอยู่ไหนเนี่ยซ้อมอยู่
เฟียปทุมครับ
ที่ กรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
กี่วันนะซ้อมมา
สองอาทิตย์ครับ
เราสไตล์ไงมวย
มวยเข่าครับ
แล้วที่เจอมาสองสองครั้งเห็นเขาไหมเขามีอะไรบ้าง
มีแต่เข่าครับ
เขามีแต่เข่าเราก็เข่า
ครับ
เสริมอะไรบ้างรอบนี้
แข้งครับ
แข้งเราสูงกว่าเขาไหม
สูงกว่านิดเดียวครับ
อ๋อลอยมาได้ได้ไล่ลอยนิดนึงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบหกครับ
สามไฟหลังเป็นไงบ้างผลผลงาน
แพ้หนึ่งชนะสองครับ
แพ้หนึ่งชนะสองเวทนี้ไม่มีปัญหาร่างกายวันนี้ปึ๊กเลยนะ โอเคเป็นคนจากจังหวัด
นครราชสีมา
อ่ะฝากไปครับโคราชหน่อย
นครราชสีมาเชียร์ผมนะครับผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านนะครับ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์โอเค โอเคครับ